สมุนไพรไทย สะท้อนภูมิปัญญาไทย พัฒนาต่อยอดด้วยงานวิจัย และนวัตกรรมสู่ผลิตภัณฑ์สมุนไพร สร้างมูลค่าตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะอนุกรรมการส่งเสริมภาพลักษณ์และการตลาดสมุนไพร ดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ที่ สาม การส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์สมุนไพร ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรแห่งชาติ ฉบับที่ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หก โครงการงบประมาณรวม ยี่สิบสองจุดหกแปด ล้านบาท ผู้ประกอบการ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย จับคู่ธุรกิจ สามพันสี่สิบเจ็ด คู่ สร้างมูลค่าการค้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าจุดหกเจ็ด ล้านบาท และผลักดันการส่งออกผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยไปประเทศในอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่ารวมทั้งสิ้น สองร้อยสี่จุดห้าเจ็ด ล้านบาท ภายใต้สามมาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ผลักดันให้สมุนไพรไทย เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ประเทศ ด้านอาหารและวัฒนธรรมไทย เน้นสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มจากการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ด้วยการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก และสมุนไพร และนำผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สมุนไพร Smart Local Herb ร่วมงาน ไทเฟกซ์ อนุกาเอเชีย สองพันยี่สิบสาม สร้างโอกาสทางการค้าและเจรจาธุรกิจ มาตรการที่ สอง การตลาดเชิงรุก เข้าร่วมงานแสดงสินค้าในต่างประเทศ เช่น Beauty World Middle East สองพันยี่สิบสาม เจรจาการค้าออนไลน์ สินค้าเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์สปา สมุนไพร จัดคณะผู้แทนการค้าสินค้าสุขภาพ และความงามไปเมียนมาและอินโดนีเซีย ในประเทศ เช่น งานโอท็อป งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ และ Food Ingredient Asia สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ได้จัดทำรายงานการศึกษาแนวโน้มและโอกาสทางการค้าสินค้าไพร มาตรการที่ สาม รับรองตราสัญลักษณ์ Premium Herbal Product พี เอช พี จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ผลิตภัณฑ์ ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจุดเริ่มต้นขับเคลื่อนสมุนไพร ควบคู่กับอาหารและเครื่องดื่ม และต่อยอดสู่อุตสาหกรรมหรือภาคบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ธุรกิจ Health and Wellness เพิ่มโอกาสให้ผู้ประกอบการสมุนไพรไทย ตลอดห่วงโซ่อุปทาน สามารถขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอกย้ำภาพลักษณ์ที่ดีของสมุนไพรไทย ผลักดันการเติบโตของตลาดสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพรทั้งในและต่างประเทศให้มีมูลค่าสูงอย่างยั่งยืน